สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบทุยกลาง นะครับ ก็ได้รับเกียรติตามแบบที่คุณอะไรครับเนี่ย ชื่อคุณอะไรครับ
คุณพัดค่ะพี่พัด
พี่พัดมาจาก
ชลบุรี
ชลบุรีนะ กี่ร้อยกิโลไม่รู้ มาไกลอยู่ ครับก็พี่พัดบอกว่า ไปตัดแถวบ้าน นะครับ แล้วก็มีตัดเองด้วย ตอนนี้ไม่มีทุยนะเดี๋ยวช่างใหญ่จะยกทุยให้
ค่ะ
ยกทุยไปเลยชลบุรีเลยดีกว่า
ค่ะ เอาแบบ เราไปอยู่3 เดือนนะ
เห็นบอกว่าจะไปบวชใช่ไหม
ไปถือศีลค่ะ ไปปฏิบัติธรรม
ครับ
จะไปอยู่แบบ3 เดือนกลับแล้วให้ผมมันยังดูดีอะไรเงี้ย
อายุมันได้แค่3 เดือนนะทรงนี้
ได้3 เดือนแล้วออกมา
ความทุยแค่3 เดือน สวยได้แค่3 เดือน
ค่ะ
พอหลังจาก3 เดือนแล้วมันจะกลายพันธุ์มันจะยาวไปแล้ว ทุยจะห้อย ผมมันจะยาวลงมา3 เซนนะ
ค่ะ คือเราไป3 เดือนกลับอ่ะ
ครับครับครับ นิมนต์บวชตลอดชีวิตได้ไหม
น่าจะยังนะคะ
น่าจะยังไม่พร้อมใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่ใช่คุยกันแอน
คุยสนุกสนุกอ่ะก้มลง ก้มก้มก่อน เดี๋ยวนะ นะครับ ก็จะยกผมขึ้นนะ ยกผมขึ้น ตัดซิกแซก ซิกแซก
แล้วถ้าเป็นทุยต่ำมันจะไม่ดูดีใช่ไหม
มันทุยมันจะห้อยครับ อยู่ได้เดือนเดียวเอง
อ่า
ทุยต่ำนะ
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวช่างจะเป็นคนเลือกให้เองนะครับว่า ความทุยจะอยู่ที่ ระดับไหน ช่างใหญ่วางไว้ที่3 เดือนนะ
ค่ะ
ยกขึ้นนะครับชั้นที่2ตัด แล้วก็ตัดฐานส่งออกไปนิดนึง เพราะว่าของเดิมก็สั้นอยู่แล้ว แต่เราจะต้องสร้างกรอบทรงใหม่ โอเคความยาวประมาณนี้ ตรงนี้ก็ยกขึ้น ชั้นที่อะไรชั้นที่ อะไรชั้นที่2ชั้นที่3ยกขึ้นนี่ก็ยกขึ้นตัด ตัด ตัด ผมมันขาวดึงเลย
ไม่เป็นไรนะ
อะไรนะครับ
จริงๆก็ไม่เป็นไร
มันโดดีครับก็เลยดึงออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ ผมจะยกครับชั้นที่4ลงมา 45 องศานะ แล้วก็ ตัดซิกแซก
ไม่รู้อะมันเลย
ตัด
ฟังดีๆนะแทนไปปากตา มันเลย เป็นให้ ไลฟ์สดซ้ำขึ้นมาอีกมันก็
ตัดซิกแซก
เริ่มแบบ
โอเค
เริ่มแบบตามแล้ว
หัวลูกค้าไม่ทุยเราก็ต้องมายกทุยขึ้นให้ลูกค้านะ
มันก็เลย
อย่างนี้
ฮะ เพราะว่าอะไร ไลฟ์สดมัน
โอเค
ไม่เลย
ไล่ขึ้นไปอีกตัดให้มันซิกแซก
มันเลย
ผมมันคัน ดึงให้ลูกค้าหน่อย มันเป็นผมขาวและคันนะมันจะ ตีวงกลมนะ
ไม่อยากจะเปิดอะไรที่มันแบบ คือตกใจใช่ป่ะก็เลยแบบอ๋อ
โอเคสวยแล้ว
ของมัน
ลากมา
มาเลย
ชั้นที่อะไร
เนี่ย กูก็อาจจะ
ลากมา เอากรรไกรดันขึ้นไปหน่อย
ไม่ต้องอะไรก็นั่งเฉยๆเพราะว่า ไม่ต้องแบบอะไรเลยเข้าใจว่า เรามันแบบน้ำหนัก
แล้วก็
น้ำหนัก
ตัดซิกแซก
มัน ไม่ฉันแบบว่าแค่แค่ขนาดที่อะไรมันไม่ มัน แค่ขั้นตอนตรงนี้ที่เราทำแค่ มันอาจจะเลยมันอาจจะไม่ถึงแต่ก็
ตัดซิกแซก
อีกรอบนึงก็ถึง ก็ระวังแบบลดเบี้ย ลดเบี้ยอะไร
ลากมา
ลดขอบฟุตบาท
ยกขึ้น
ไม่
สูงหน่อย
มองเห็นไม่มองเลย คุณเห็นไป
หัวแบนก็ตัดให้ทุย หัวทุยก็ ยกทุยนิดหน่อย ตัด
อืม อืม
ทีนี้ความยาวด้านข้าง
เออเดี๋ยวให้มันดูนะ
หวีข้ามหูมานะครับ ตัด
อืมอะไรนะอะไรที่นะ
ตัดออกความยาว ต่ำกว่าหูสักเซนหนึ่งนะ
มันจะเป็นยังไงวะ
เส้นนี้เอาออกไหมครับหรือเก็บไว้
ออกได้ค่ะ
เอาออกนะผมตัดเลย
เป็นเส้นๆใช่ไหม
ผมก็หาเรื่องตัดไปกันนะ
จะดึงก็เจ็บ
มันเป็นผมที่มัน
ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ที่กลาง ที่ไอ้ที่ปั่นได้มันใช้
ไม่ควรจะขึ้นตรงนี้ ฐานทรงเนี่ย
เออแต่ไอ้ที่ปั่นได้มันใช้
ทีนี้ฐานทรงที่หนึ่ง
แรงมองเลย
เราไม่ต้องยุ่งนะ
อุ้ยแต่มันตามถ้ามันปั่นมันก็ดี
เราลากนะครับชั้นที่2ที่3ลากมา ยก4 องศาตัด
ใช่
ยกขึ้นพอยคัตติ้งนิดเดียว
มันก็แล้วมันยิ่งแบบยิ่งมันยิ่งไปกันใหญ่เลย
แล้วก็
ผมเดิมแหว่ง
นะมันเหมือนยิ่งเหมือนลูกโป่งอะนึกออกปะ
อะไรครับ
ใช่ไหม ผมเดิมแหว่ง
เหี่ยวเหี่ยวกว่าเดิมอะนึกออกปะลูกโป่งตอนแรกมันก็ไม่
เป็นเรื่องปกติครับสำหรับคนที่ตัดผมเอง
อย่างนั้นแหละ
ข้างหน้านะครับผมจะตัดนะครับ
ไปมากลายเป็น
สร้างกรอบทรงใหม่นะผมตัดตรงๆเลย
เหมือนเหี่ยว เห็นไหมไปเรียนปะเป่าแล้ว 2 เดือนนะเห็นไหม
แบบเราสระแล้วเราก็เป่าเองมันก็ดูไม่บางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เคยใช้เลย
มันก็อยู่ที่ช่างด้วยว่าช่างอย่าไปตัดให้มันบาง
เก็บไว้เก็บไว้ใช้ที่บ้าน
ถ้าแต่ง ตัดทรงให้มันได้ทรงก็พอ
ไปถามว่าเดี๋ยวพี่จะต้อง
ไปตัดเยอะไม่ได้เดี๋ยวหมดอีก หมดหัว
นะผมน้อย
ใช่ครับผมน้อย
ก็
ตัด
เออ
ต่ำกว่าคิ้วประมาณสักเซนนึงแหละ
ก็
ข้างซ้ายเสร็จแล้ว
ที่เตรียมไว้เลย
เป็นงานแก้ไขนะ งานแก้ไขทรงผม
ของ
หลังมือดันดูความทุย โอเคทุยได้ดังใจแล้วสวยแล้ว หวีข้ามหูมาเลยนะครับ หวีข้ามหูมาครับ เอานิ้วกลางกดให้ผมกระเดิดนะ แล้วก็ตัด คอนเน็ก มันเชื่อมต่อกันเนี่ย เชื่อมต่อเลย หวีข้ามหูมา ตัดนิดเดียว คอนเน็ก แล้วก็อะไร ลากสายที่สองลงมา45 องศาตัด หวีมาข้างหน้าเลย หวีมาข้างหน้าแล้วตัด
จริงๆก็อยากไว้บ๊อบเทแหละแต่ว่าผมมันน้อยนะมันไว้ไม่ได้
ครับมันมีน้อย ก็บ๊อบทุยไปก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยว อีก3 เดือนเจอกันใหม่แต่งใหม่
3 เดือนไม่รู้ตัดทรงอะไรใช่ไหมยังไม่รู้
ก็นี้แหละแต่อยากให้มัน
ครับ
ดู ให้มันดีขึ้น
เอาวันนี้มันรอดก่อน
ใช่
ยกขึ้น บริเวณจุดคราวนะครับยกขึ้นตัด ความยาวเท่าไหร่7 นิ้วนะ สั้นกว่านี้มันไม่ทุยแล้ว อย่าสั้น ยกขึ้น ตัด นะครับแล้วก็ upside down ขึ้นมาเลยเนี่ย ตัด ทีนี้ผมจะเก็บผมย้อนนะ
เขาก็ใช้อยู่แต่จัดหรือเปล่า
ตรงนี้มันย้อนนะตัดทิ้งเลย ตัดทิ้ง
ไม่ได้ใช้มันไม่ใช่เหรอ
ย้อนตัดทิ้ง
เขาก็ใช้ ไวเขาก็ใช้สายไม่ใช่เหรอเขาไม่ได้ใช้ ไอ้นี่ใช่ไหม เขาไม่ได้ใช้ครีมไดร์เหรอเขาใช้สายไม่ใช่เหรอ
ขีดลากลง ขีดลากลงขีดลากลงตรงนี้
ฮะ เหรอ
ตรงนี้
อืม เอาเหรอตายห่าแล้วก็แรงเลย งงเลย เอ๊ะ
ใช้ปัตตาเลี่ยนให้น้อยที่สุดนะจะใช้เยอะเดี๋ยวมันกระด้าง
อ๋อพี่เข้าใจแล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไง
ตรงนี้มันดำใช่ไหมห้ามพี่เสื้อออก
อย่างนี้ก็อย่างนี้
นิดนึงตรงนี้
อ่า
ค่อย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 
เอ๊ะ
ค่อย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 ตรงนี้ดำสไลด์ออก
อะไรเนี่ย เอออย่างนี้มันก็น่าจะแบบยังไงล่ะมันก็ยังอยู่ แล้วกลัวกันตลาดแตกนะ อืมอืมอืม
แล้วก็อะไร
อืม
ตรวจสอบนะผมที่อะไร ที่มันอยู่หลังใบหูเนี่ยพยายามลากลงมาตัดให้หมดนะ
อืม อืม อืม
ตรวจสอบตัด อย่างเนี้ย
เหรอ
เราจะตัดสั้นอย่างนี้ก็ได้นะแต่มันไม่สวยนะ
อืม
ไม่เป็นมันสูงอ่านยังไง
มันสั้นเกิน
สั้นเกินไป
สั้นเกินมันก็เลยงามไปอีก
ใช่
เออเป็นอย่างนี้
แล้วที่ชลบุรีฝนตกไหมครับพี่นุ่น
ด้วยอ่ะมันจะตกอะไรเนี่ย
ไม่ค่อยแต่ตกเมื่อคืนค่ะตกเมื่อคืน
นะครับ ตกแรงไหม
แดงอยู่ค่ะ
อากาศเป็นไงครับที่นู่น
ฝนหายก็ร้อนเหมือนเดิม
ทีนี้เราก็ตัดเห็นไหมตรงนี้
อะไรนะ
ข้ามหูแล้วตัดนิดเดียว
เออมันฝนตกแปลกๆนะ
ค่อยๆนะใจเย็น
เออตอนเช้านะ
หายใจเข้าลึกๆตรงนี้มีเส้นหนึ่งเนี่ยตัดเนี่ยตรงนี้ เส้นหนึ่งก็อย่าให้เหลือ
ไม่เป็นไรไม่
backhand slide
ไม่เจอกันนะ
ค่อยๆ
ไม่ได้ยินเรา
ตัด
ก็ต้องพูด
ค่อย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 
ก็จะรอไปกลับมา
ค่อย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 
แล้วนั่ง
ตรวจสอบฐานทรงเลยซ้ายขวาเท่ากันไหม โอเค
อะไรแม่อะไร
ผ่านมาตรฐาน ISO แล้ว คุณภัคพรหิรัญโคตรขอกระจกหน่อยค่ะ ให้ลูกค้าดู ฐานทรง
เราไม่เห็นว่าพี่ใส่นะแต่พี่ใส่ไว้ดู
ดูความทุย
ขอแว่นเนี่ย
เอาใส่แว่นครับ
แล้วจะเหลือแค่นี้เอง
แล้วก็
ความทุย
นี่ความยาวครับ ความยาวผมตัดขึ้นมาครึ่งเซนนะแล้วก็ยกทุยขึ้นระดับกลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุยกลางอันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ ก็จะดูแลง่ายนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะไดยก
อืม
ทุยขึ้นนะครับ
แล้วผม อืม อืมเดี๋ยวก็ไป
ข้างหน้าจะให้ผมไดยกโคนปัดนะครับหรือตัดไว้ธรรมชาติ
ไม่ ค่ะ
ธรรมชาติ
ปกติให้ธรรมชาติค่ะ
สเปรย์เอาไหมแปรง
ไม่เอาค่ะไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องนะ
ช่วงนี้ก็อยากได้มาติด
ค่ะ
แล้วผมร่วงไหมครับตอนนี้
ไม่ ไม่ค่อย
มา
เดี๋ยวเอาแว่นออกก่อนนะผมก่อน
อืม
เอาแว่นออก วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะ
ใส่ได้เสีย
ก็กลับไปดูตัวเองไหมเนี่ยคราวนี้
ส่ง
ไม่น่ารอดใช่ไหมต้องไปดูให้ได้นะ
ไม่ตรงเลย
มันเป็นมิติใหม่ของการตัดผมนะ
ไม่
การซอยผม
ไม่ได้ซื้อ
ตัดผมแบบดูตัวเองได้ด้วย ถ้าลูกค้าอนุญาตให้ถ่ายนะ
ไม่ใช่เขา
ถ้าลูกค้าไม่อนุญาตก็ไม่ต้องดูนะไม่ได้ดูกันนะ
กำลังจะไปแจ้ง
ก็ดูคนอื่นไป ผมก็สไลด์ให้มันบางผิวนิดหน่อย
ตำรวจไหนมา
<laughs>
ดู เถียงด้วย
จะสไลด์ให้มันบางผิวหน่อย ให้มันผิวไปตามสายลมและแสงแดดนะ
ดูมาเลย
แล้วก็สายฝนด้วยฝนจะมาแล้ว
อืม
ต้องรีบตัดให้เสร็จก่อนที่ฝนจะลงอีกนะ โอ้ อะไรจะขนาดนั้น
อืมอะไร
ตรงนี้มันโดดเด่ก็ตัดโชะเลย ตัดดูความทุย
ใช่
ความทุยสวยงามแล้ว
อะไรเงี้ย
แล้วก็ตัด
ก็อยู่ตรงไหนที่เดินได้
ลดความกระด้างมันออกไปหน่อย
อ๋อ
มันบางผิวนิดนึง
ก็ร้านเขาบอกแล้ว อืม
ถ้าหน้าเอาไว้หนาๆนะ
ได้อยู่
หรือจะสไลด์เอาหน่อยนึงนะ
ไม่ต้องค่ะ
ชอบหนาๆนะ
เดี๋ยวชอบนานๆค่ะ
ไม่ต้องใส่อะไรนะ
อืม
โอเควันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะตัดผม 1,000 บาทต่อ1ทรงนะครับจองคิวมาได้ วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย